ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปุ๊กก็จะมาทำแกงเลียงผักนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ ผักอะไรเราก็เอามาใส่มาใส่มาใส่นะคะ ยอดตำลึงนะคะ ยอดฟักทองนะคะ บวบฟักทองนะคะ แล้วก็ปุ๊กเก็บชะอมมา เดี๋ยวทอดกับไข่ตำน้ำพริกด้วยนะคะ ตำน้ำพริกกะปิ น้ำพริกมะนาวนะคะ แล้วก็มีปลาทูด้วยนะคะ ทอดปลาทูด้วย แล้วก็แกงเลียงเราก็จะโขลกเนื้อปลาใส่ลงไปด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงปุ๊กขอแบบว่าเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ เพราะว่ารีบค่ะ ต้องไปทุ่งนาอีกนะคะ ฝนจะมาอีกแล้วนะคะ ยังทำงานไม่เสร็จเลยนะคะ ค่ะ มีผู้ช่วยค่ะ ผู้ช่วย ผู้ช่วยนอนนะคะ นอนนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ได้กลิ่นปลาทูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวปุ๊กขอเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ รีบค่ะ ค่ะ คางคกกัดฟันอีกแล้ว ฝนจะท่วมแน่ๆ เนี่ย ร้อนมาก คาง คางคกกัดฟันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวปุ๊กไปก่อไฟก่อน ปุ๊กชอบทำด้วยเตาถ่านนะคะ
ค่ะ ปุ๊กก็มาเตรียมจุดไฟไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ไปเตรียมวัตถุดิบนะคะ เดี๋ยวเอาน้ำมาตั้งนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ ค่ะ ไฟจะติดให้ไหมเนี่ย ถ่านชื้นๆนะคะ โอ้โห ฟันเข้ามานะคะ อือหือกลิ่นขโมงเลยนะคะ จุดไฟเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปเอาหม้อมาตั้งให้ถ่านมันติดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบก่อน เดี๋ยวไปเอาหม้อมาตั้งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ เราก็มาดูกันต่อนะคะ ว่ากับข้าวของปุ๊กเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้บรรยากาศบ้านๆเลยนะคะ อะไรที่มันสุกยากนะคะ เราก็ใส่ไปก่อนนะคะ ปุ๊กก็ใส่ฟักทองไปก่อนเลยนะคะ ค่ะ อื้อหือ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอะไรก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ก็ส่วนผสมนะคะ ของเครื่องแกงไม่มีอะไรมากนะคะ บ้านปุ๊กกินแบบง่ายๆนะคะ ก็มีกะปิ ใคร ใครไม่กินกะปิมั่งเอ่ย มีกะปิ มีกะปิ มีอะไร หัวหอม มีกระชาย แล้วก็มีปลา ปลาทู หรือปลาสดก็ได้นะคะ ปลาช่อน แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็ปรุงรสให้มันอร่อยกลมกล่อมตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่บวบนะคะ ใส่บวบ ใส่ยอดฟักทองไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะไปเก็บใบโหระพา ความจริงมันต้องใส่ใบแมงลักเนาะ มันไม่มีอ่ะ เอาใบโหระพาแล้วกัน มันก็หอมเหมือนกันกินได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะ หอมหอม นี่ กับข้าวปุ๊ก ฟันขโมงโฉงเฉง เดี๋ยวชิมก่อน อืม อร่อยอ่ะ หวาน หวานผัก หวานบวบ หวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา ทำไอ้นี่ต่อนะคะ ให้ดูก่อน โอ้ แกงเลียงบ้านปุ๊กนะคะ แกงเลียงนะคะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะ ตำน้ำพริกนะคะ ค่ะ ตำน้ำพริก ดูสิ ฟักทองปุ๊กก็น่ากิน ฟันขโมงเลย กินร้อนๆอร่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปุ๊กก็ทอดไข่นะคะ ชะอมไข่ทอดนะคะ เก็บชะอมที่ต้นมานะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทอดอยู่นะคะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะไปตำน้ำพริกกะปิน้ำพริก มะนาวนะคะ กินกับชะอมไข่ทอดนะคะ เดี๋ยวทอดปลาทูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ อีกเดี๋ยวเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ ทีละอย่างค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปุ๊กก็ทอดปลาทูเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ กลับอีกข้างหนึ่งให้มันกรอบๆกว่านี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาตำน้ำพริกนะคะ เราก็จะมาตำน้ำพริกกัน นะคะ อร่อยแน่ สั่นสะเทือน อืม อืม มันไม่ถนัดเลยอ่ะ เดี๋ยวขอ ขอตัวแป๊บนึงนะคะ อีกแป๊บเดียวเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อืม กล้องสั่นเลย กล้องสั่น ดูสิ ปลาทู โอ้โห เตา เตานี่สวยงามมาก กลมบล็อกเลยนะคะ อืม ได้ยินเสียงตำน้ำพริกไหมคะ โอ้ย เตาสั่น แปลว่าเดี๋ยวน้ำพริกต้องอร่อย แป๊บนึงนะคะ ขอเวลาสักครู่ อื้อหือ ค่ะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ ทุกอย่างจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ค่ะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะจ๊ะ มื้อเที่ยงนะคะ ค่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้างเอ่ย มีน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกมะนาวนะคะ นี่นะคะ ฝีมือปุ๊กเอนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยก็ ถ้าไม่อร่อยก็ต้องอร่อยนะคะ ชะอมไข่ทอดนะคะ ยังไม่ได้หั่นนะคะ เดี๋ยวค่อยหั่นนะคะ นี่นะคะ แกงเลียงนะคะ ผักสวนเราเองนะคะ แล้วก็ปลาทูทอดนะคะ ยอดฟักทองลวกนะคะ ค่ะ อาหารบ้านๆนะคะ หากินง่ายๆนะคะ ค่ะ ชีวิตบ้านๆของเรานะคะ อ้าว ลืมข้าวนะคะ ข้าว ข้าวก็ค่ะ เดี๋ยวไปคดมาให้นะคะ ให้ดูกับข้าวก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เชิญรับประทานได้แล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนานะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำพริกปุ๊กอร่อยนะ เผ็ดจี๊ดจ๊าด